สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านค่ะ เอาบุญบูชาข้าวพระ มาฝาก ทุกท่านนะคะ
ภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้ คือ เตรียมงานบุญบูชาข้าวพระค่ะ ของที่เราจัดบูชาข้าวพระก็มีผลไม้ หลากหลายชนิด มีน้ำเขียวน้ำแดง มีขนมหวาน มีไข่ต้ม มีข้าว มีช็อกโกแลต หลายๆอย่างรวมกันค่ะ เราก็จัดใส่โหลภาชนะ อันประณีตเพื่อเตรียมบูชาข้าวพระ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเราจะเริ่มบูชาข้าวพระตรงกับเวลาที่เมืองไทยค่ะ ที่ประเทศไทยก็จะจัดบูชาข้าวพระเวลา เก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่งนะคะ แต่ทางยุโรปก็จะตีสามครึ่งค่ะ สมัยปู่ย่าตาทวด เราก็จัดบูชาข้าวพระเหมือนกันนะคะ แต่ปู่ย่าตาทวดของเรานั้นจะจัดใส่ภาชนะเล็กๆ ขึ้นบนหิ้งพระ นั่นก็เรียกว่าบูชาข้าวพระเหมือนกันค่ะ แต่บูชาแบบขอถึง ส่วนทางวัดได้จัดบูชาแบบเข้าถึง ค่ะ วันนี้ก็ได้มาเตรียมบุญ และได้มานั่งสมาธิสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ ขอแบ่งบุญนี้ให้กับทุกๆท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ของมาดามบูด้วยค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะคะ